เอาใส่กระซามเแล้วมีปลากระซามอจดบงลูหัพี่สูตลูผู้ชายตัวจริงดูกใหน้าหน้าพ่อเท่าหายยังกินนี่ดูมันอี๋อันนี้หาอยกไปนาหน้าพ่อเท่า เป็นเลือดอเ,เปกแน,น,น่นน่เนาะนุ่งบิววันนี้วันจันทน์เมื่อนี่เลือเฮียนไนบ,สบส่งบบชากบรไทัศงเฮียนอ้าวคือบบชากื่อวานนี่นะลืม <c oughs> โอ้ยชิลอดปีสองพันนนวาชายี่บอหนักเฮียนนี่เนาะ สบายดีสบายดีสวัสดีพ,พ่อ,อ,อแนะกกอม่พี่น้องอีนะกเพื่อนหนึ่งเลยเนาะกับพ่อพ่อกับสว่างอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเ้ยเนาะกับพ่อพ่อกับสว่างตอนนี้ก็ยังอยู่ยก่นแม่จออีกคือเกา่าคือเดิมเนาะคุณเนาะบาเวียงใส่ใจเกินเอยเอ๊หมด,ดจักเกินอยู่พี่น้องเลยสีมาเหมอมไนะไหมใไปเนาะทีมงานส้างแก้วบ่บอรหรือว่าแม่จอดนีนะ่ ใกล้สิเทียงแน่พี่น้องเลยเนาะสบายดีอีกเทื่อนึงเด้อแอ้แก้วเด้อป้าเถอเป็นดินชายเต็นโดเต็นดองป้าเถอน้องจ่อยเป็นมือสังหารบ่มาอนีิวันนี้หน่องจ่อยเป็นลุงกันชาติทิศท่องจันทร์มือสังหาร น้องบิวว่าเป็นมือส่งหานนะฮสบายดีเด้อเนาะน้องจ่าแล้มีปลากระซาเธอโชดบังรู้หันพ่สูตรลูกผู้ชายตัวจริงดูไปนน้าพระเา้า หายยังก네 mm um ิ่นี่บอน้าดูดูมันอันนี้อันนี้หายอยู่ไปลน้านะพอเท่ากมาเพ่เช็ดเลือดเปลงน่นี่เนาะน้องบิวนมื่วันจันเนี่เมือนี่เลือเฮียนไบ่ส่งบัชากไปเรงเฮียนอ้าคือบัชากบาานนี่ อลืม <laughs> โอ้ยชิลอดปีสองพัฒนั่ันว่าชายสี่อยู่บ้าน,นหนักเฮียนนี่เนาะลืมสักส่งสักเสือ,อยันว่าอีกจกักสองสามเดือนนึ่งก็ลืมอีกขาดเฮียไหนว่าเพิ่นให้ออกไล้นีน ในจอพี่น้องเลยนเหล่กกะห้องน้ำเพิ่นกันย่างโบท่านเท้แท่หอวงพ่อในจอทงการว่าเป็ดว่ายนเลยสรางเด้อผนว่าเฝ้าจะเข่าได้เิ่นะเล่นข้าปลาผพิ่ <c oughs> นวเนาะจอไปห้องน้ำในจอได้ตวงใหญ่สะอาด คนทางนี้ที่เป็นน้องถวยทองเนาะสวัสดีเด้อน้องถวยทองเด้อน้องถวยทองคนที่เป็นปูปูกระเบื้องเนาะ่คนน้องคนนี้ก็เป็นสซาง ตางหิวปูน้ือการพี่น้องเลยต่มน้องม่ต่มนำบกบแล้วนี่จืดแต่บ่เนาะ ก็คือสีบดปูนนี่ก็คือสีผักเทียงเลยเนะาะใครชื่อห่อนงามเทียงเหนได้หนหนันงดินันไม่แถกคอนสบายดีเด้อแู่ตู้ไม่ตู้เนาะ เล่าหายัง <si ิบ่หตนมไปป้าเลยป่ตนมไปป้าโอ้ยนาอนมปาแลยว่าพี่น um ้องเ้ยป um ็น um ังไหเราคล้เน่บ่เออล้แนล่ยาุกอกนเป็นยังไงบ่เหมือนปัญหาเรอน คนน่ะจําว่าบ่แฮงแล้วคลําแน่เนาะก็เมื่อยคลําก็พอแล้วกินยังนี่ไดต้มข้าวใส่ักเียมกับเือแล้วกแงนัวตะนะแต่ว่าสิเป็นซหมูิ้นหยังบ่ใช่บ่ได้เนาะอย่าผิดเออผิดแมันผิดบ่อดเาเป็นไดกยามันสติแลเมื่อยได้เนาะกินน้ําบ่เื่อแล้วนี่เบิดเป็นชาวคุยหึงจังอีเจ้าเนาะดีแม่นล ใครอยู่สมัยสมัยนี่ไม่ว่าเปืดอันโน้สมัยแตข้าวแตะกี่เปืนทางทางสั่งเพือนโรดไปเลยตักเอาไก่ชักแนนล้วล่ใครแน่ทางนั้นนายจิตายละหบเนาะแ่นิตาหับก็พอหับไต่กาทังหับทั้งเลนและยันทังอีบดแลยดนทบยวนี้สบายเดนนี แต่น้อยนึงก็หนาตามันก็ทื่นแนม่ได้เรื่องพวางัานแม่ดีใจน้ำล้าแต่แล้วก็ดีใจคุยใจใจดีกะยืงนมือกลับมาซอยทางน้ำให้คือว่าไฟกับชิคกาให้โบด้วยว่ากันแล้วหจุาตาจุนจุนจานนี่จาเอาไปคิดได้เพื่อนวันลาชิจาะเองนะแต่ผมมีเงินเนาะตานก็เอาไปเป็นไงกันมาพื่นลูกไปหาเงินกับคือแม่ว่าแล้วชิ่นเดือนก็ชิ่นเงิน หมดทอดกี่ยาลูกบมทอดกี่ยาชินเดือนกับชินเงินลูกกูไปเงินนาคาก็ได้ลูกเอ้ยเจ็ดปากเขายังบอกพุ้มคือเปล่ามีแต่วไวรุ่นได้เงินได้ค้าม,มาแล้วก็ะซุ่มแซวแล้วจักเบีย้ยจักเหล่าจักชื่อเบี้ยมากินแล้วที่เจอบชินจุ่มฮาวบุเป็นแม่ยังบมาจากมาชินจุ่ม <laughs> ข้าวได้กินเบิดบ่ปอ้ยการนั้นได้กินเบิดกว่าอพอกว่าแม่ยาอย่างไรว่าเปนาตโตลูกเอวยคือคนเราแหละชาหมูมันชาดีลูกเอวยชาโต้มันชาฮิวรัออกว่าวไปก็ไปลูกเก่าก็ไปคือกันนาเงินนา,นา,นาคำนาหมูมันนอาไปชมน,นนะจองเดือนสามเดือนข้าวไม่ได้ดอกละพันละสองม,มันไม่พอหนังรวยปุ้งไปกองแฟนที่วา่าอนายจัดยาอยู่ไป ิสา,าบรอุสังขารเอาไว้แม่วานะที่ว่เาเลยจ้ะวาไป็นรดนะพ่อเออว่ารดรดแม่วา,าพานอยู <You> buy, ่ไปตีอยู่ไปจะเบิดอายุเชามบิอายังขารจ <c oughs> ่าหัวแท้เออไปได้คือกันนั่นนะแต่ปูม่มีหันมีหนี่เพิ่กันิบบีวิดอายุคือกันนั่นแหละรดกับใครได้ไดูกเอยนมี้นะกว้างลเลยอไร กันคิดไปลายมันมันเมื่อยได้โอ,เเอ้กันก็คิดนเพลินแน่นอ่ะกันคิดกับข้าคืนวานคืนนี้เองได้น,นอนจะบี้คิดกับลูกแม่คิดกับเงินคำนนกับคบนนี้มัวจีหัโตกับกายเพิ่อจะทำโตปัวกันเบิ้งเนี่ยมีอะไดรใช่คือง,งินงไม่จอดเป็นว่าว่าเป็นมาวานแน่ไปตับออกงอกแน่ชะนงองตั๊บมองอกแน่มาวาน ยาวตบจากเส้นนั่นกลนั่นฮะก็ฮะก็เริ่มิ่มยยุจายาอันนี้ดาจััวนี่ักยาบังคับืตอนเช้านี่ซอเข็มหรือกระลมอีกอชองตงก่องน้อยกันีปัญญาแมลงอีะระโลมอีกชองใงยาอีก่อเข็มมือนึ่งสี่สี่เข็มกะชลมอีกมือหนึ่งสี่ทงอันนี้เนี่ยมันมันเลยเห็ดเหตุที่ทับออกงอไว องยาบังคับเพืยอคนมปอดไว้แต่ปลอไว้แต่สินคนซื้อกนมังไกลแนมันกินยากินก็มีไก่แน่กินมือมือกระเบิดสิบปต่อาหีกไปหาหมอทั้งก่งกอกขุนแบดนี้คือว่านี้คนไดน็ไปหาบนนั้นแน่นอนทางเซนลวเยนีเออทำกับดีตีแพทย์ตีมอ้องรู้เพื่อนกิห้เสาวมนจิตีอันตีนี่ดอก็อย่างเรฮามสาวเนมันบวชเยอะกินว่า ปญญาตกับปญาตคน Studies, ora, หนึ่งเน่หนึงคนหนึ่งนึงเนาะแม่นกคยยังให้เล่าอันว่าหันแห้งว้ไหน่เนาะเล <t ort ing> ี้ยงยาเนี่ว่ยงน้ีนว่าไปกวดนั่นจะ้วยไปวดนั่นว่าตับคุณสองรยเก้าสิบตะริดเริ่มตะริดนั่นสักยานำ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 กัไปแต่นีแต่มือแต่มือนละวกัไปที่นี่แกกีโน ดาวุ่นหูมาก็กินจังได้มุบลงบาลจนได้ไปไปอันเก่งกอกนี่จนได้ไข่แน่ไข่แดงแล้วมันกินข้าวกินน้ามันลุกมานั่งมาเศร้ามันก็ลุกได้เดี๋ยวนี้ไข่แน่บพรว่าเราเมืกี้แล้วมันโตแข่งโตขาก็บอได้นี่เราโจมโซมกันลงตเตือนกันจะกระมายยู่กันมาตั้งแต่นั่นละยุ่เสี่ยวเนาะยกันมาสองเสือชันเสือเลยเนาะตะกี้กระมวยยู่กันมายู่กันมาเองตะก้่าวว้ามันจะอยู่ในเหือนในซัน ปลูกผักปลูกหญ้ายายอยู่นาผุนแต่ละปีแม mm ่ผ hmm. ุนมาก็ชงสีด hmm. ุสีบ้านอยู่พวกรับพอพวเมียกับพอเมียอะไรเป็นนั่นนี่ก็เป็นแม่ว่าย่าได้ดีแล้วข้าวแล้วน้ามันเข้ามาอยู่เฮือนเองเลยน้อยแต่ย่ามันได้เลื่อนหงาใหญ่กับเฮือนหมูนี่ครับเข้าเฮือนในหมูจะมือนหมูเลยนาทีมันกับลงบลายลูกเอ้ยมดกับปลูกกับตาก็ฉี่ตา ้็แล้วนะพี่ดับหน้าโมเขาให้อยู่ของเับไปเมืองไทยผู้เจ้ากขนเนี่ยจะไปยู่ในเรือนเขาแต่ย่าแม่จิ้งจ้าเผ่าของปู่ของคนก็าจากไหนเขาได้อยู่ก็อยู่แล้วเข้ามาเลยน้อยก็เรือนเฮาเนาะน้อยก็เรือนเฮาใหญ่ก็ะเรือนมูแม่ว่าแล้วข้าวแล้วนน้ำแล้วมาก็ตือกระเทียก็เอาวันใส่ข้าวใส่น้ำไปก็บ่นี่กัน วายเหลือไม่จนก็ได้กันเด่เงากันนช่งนี้ีข้าวล่แม่วาฮู้ไ่ยากดอกกันนะมี่นไวายผมไลกับเอาข้นซิงเอหน้มนความเงไอแต่พอกินหันเพื่อนนั่นไเราหั่นแห้งไขยลอกนอกเกีียวเข่าเนาะบอกรไ้นั่นดอกกรได้เกี่ยวดอกนี่ก็ได้ดอกเป็นกี้า เป็นบม่าเริ่มเกลือไหมตอกออกตาค้องจะมันก็เป็นบาดเป็นวือไปเนาะเห็นบอกแม่นเนี่ยป็นบาดแต่ก็เปื่อยเปื่อยไปน้ำเลยเนาะเปื่อยไปน้ำเลยได้ประวาตินางจ้างแนวอื่นด้วยแม่อะไรยิ่งน้อยขึ้นมาโลดได้พอได้ที่ยาเงินเราก็ได้จ้างลูกมาขะมาเปิดที่มาเบิดบ่อลูกเพิ่นบอน้องเปิมาออกมาจะที่มึงยิ่งนั่นแหละเออมาจะที่มึงใจเนี่ยตูาเจาเนาะโมบีเงิน่จะเด้อเบิดแหลกป้า เวรยัลวันน e, no ja. ึงเขากินหมอแบบเิดไวแต่ว่า่ได้เ้ยเ่าไลจักอายอายลูกอายเต้าจักก็แบบอะไะยาเออลูกไปมองไทยก็บ่ายผู้ใหญู่้ชื่ออายุงคบไม่ได้ลายอายไหนเมืองอายหมูอายปูเลยยะทำไปกไปลูกอ้ย

ใ่ป่นาบยานั่นต้มกินเนาะำมันย่างเนะย่างก็ดีอยู่ในบ้านนั่นเพื่อนมาถ่าบาเวียงนี่าดอวตะกี้เข้มพุทธพักจนตายแล้ววะเออไม่เลาเช่าบ่ไปเลยจักเลยไถามเขาเขาบอกเบ้วนบ้นขอยู่กับหอมหอมกระตุกขึ้นั่งกระมือซ้ายนี่กญ่ปุ้ไอยาลูกยไปหน้านะพุถ่าิเออยังไปน้ำพุถ่า มนันอันนี้เพื่อนนี่เนาะด,ดื้อจะดื้อแม่เพื่อนไปใช่เลยเพือ่ไอไปหลาเมื่อเลยไปเห็นงานแล้วหางกไปมันงานบอลกล่าวบ่อเอองานก้องงานงานก้องงานไอ้กบเจ้าเอ้างานก้องเพื่นเอาคนอีกบ่บองานไปว่างานเนี่ยเพื่อนเอาโจ๊กซ <c oughs> นะก่อนก็น่าจะม,มาอเออเพิ่นเมืเ่อไรอยากได้ใบประกาศบ่ พีไกัวันนัวนี่เออันเข่าง่ายกับพ่อไปอยู่แล้นเลยเนาะเลื่อนก้นน้ำมันแบบใช่เข่าตะกี้เลยเนี่ยหนัไปเออ้วเคยไปดูงานกอง่าเงินเดือนแตคือสูงแล้วเดือนตะกี้บมประชุมกันไหนคณลบคนนอนได้มีกะผมเห็นหมดทุนน้ำใจเนี่ยไม่เป็นทัาไปเป็นแหล กีท่ทึงแน่น่ะคุณตุ๊เบากกันนทะึงแถวนี้ใครอยู่เนาะแ<ม>ถวอื่นอันผมมีหนามโจกอะอะไรอย่างนี้เลยมีลายมีหน้านี่ยเป็ในใช่ตุดบบวกดูดเลยทางลงสับหวานทางลักสิทสองกับโจกกะแบบผมมีหนามจนว่าได้คุดหนามส่างเอาคุด<อ>ลงไ, <ป S 2> ไปตกักเอาจังแม่ จังแม่รถาวถึงนะว่าจังแม่สากาต้หสี่สิบต้อาเจ็ก็บมดะก็บิดแล้วมาทางไม่ได้ใช่ขาจะมาทางหม่สรับนั้นหัประกันบ่อมาทางไม่เพื่อนเอาเงินอีสามสิบหกเมตรถึงน้ำ เพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้แต่ชาวางที่ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนเด้อเนาะขอขอบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องคทำมาหักส์นคลิปของสาววางเลยแต่ประการโฆษณาน้าเนาะแต่ขอให้พ่อแม่พี่น้องจะดีไม่แห้งเด้อเนาะพบขอบคุณไม่ในคลิปหน้าเพ่อแพี่น้องสำหรับคลิปนี้จะสบายดี